รางวัลที่1เลขที่ออก 077258 ตราตรา ถูกหวยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมต้นเกล็ดมังกรที่อ้อมพาเพื่อนๆนับคลิปที่แล้วนะคะที่เขามี8ใบนะคะเนี่ยแต่ว่าอ้อมไม่ได้ตัดใบเขาออกนะเพราะว่าไม่มีเวลาตัดก็คือเนี่ยค่ะแล้วก็มีดอกดอก5ดอกนะคะเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ออกก่อนอ้อมมาขอโชคเขาเมื่อเช้าอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าอ้อมขอโชคเขายังไงอ้อมมีเคล็ดลับใหม่ในการขอโชคค่ะ มืออ้อมเลอะหน่อยนะเพราะว่าอ้อมกำลังปั้นขนมจีบอยู่ค่ะทำขนมจีบเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาทำให้ดูนะคะว่าขอหวยยังไงนะคะขอหวยกับต้นไม้มงคลยังไงนะคะมีเคล็ดลับนะคะวันนี้อ้อมจะให้ดูนะคะที่คราวที่แล้วคลิปที่แล้วนะคะที่อ้อมพาเพื่อนๆมานับใบนับดอกของต้นเกล็ดมังกรต้นนี้นะคะที่เขามี5ดอกเนี่ยนะคะ1 2 3แล้วก็4แล้วก็5นี่นะคะอันนี้ยังไม่บานนะอ้อมนับให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ดอกเขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้อ้อมเพิ่งถ่ายเลยนะเพิ่งถ่ายหลังหวยออกเนี่ยค่ะ 4:30เนี่ยค่ะหวยออกปุ๊บอ้อมก็วิ่งไปถ่ายเลยแล้วก็มีใบ8ใบนะคะเหมือนเดิมอ้อมยังไม่ได้ตัดใบเขานะคะเพราะอ้อมไม่ได้มีเวลานะคะว่าจะตัดก็ไม่ได้ตัดก็เลยโอ้เอาไว้อย่างนี้แหละนะคะสังเกตจากดอกนี้นี่นะคะที่เขาเพิ่งบานมาใหม่นะคะเขาเพิ่งบานนะคะไอคลิปที่แล้วคลิปล่าสุดนะคะที่อ้อมให้เพื่อนๆดูที่ตอนพามานับดอกอ่ะไอดอกนี้ยังไม่บานนะคะบานแค่2ดอกจะมีดอกข้างบนกับตัวนี้ที่บานนะแต่วันนี้คือมีดอกนี้ที่บานมาใหม่นะคะเป็นคลิปสดๆเลยนะคะเพิ่งถ่ายเมื่อสักพักนี่แหละค่ะต้องถ่ายให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวจะหาว่าโม้เนาะเพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งมาทำการขอหวยเขาใหม่นะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะลอตเตอรี่เนี่ยอ้อมไปหาซื้อ58นะแต่ไม่มีได้แต่57มานะคะเพราะว่าไอ้คลิปล่าสุดที่อ้อมพาเพื่อนนับเนาะมันมีอ้อมบอกว่าจะตัดดอกไงอ้อมก็ไม่ได้ตัดอ้อมก็ซื้อจะเอา57กับ58อะ58อะไม่มีโหถ้าเกิดอ้อมได้58มานะได้ลุ้นรางวัลที่1เลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆแล้วไอ้ตัว57อะอ้อมก็ลุ้นรางวัลใกล้เคียงนั่นน่ะแล้วเลขใต้ดินอ้อมก็เกือบได้3ตัวตรงนะคะเพราะว่าอ้อมเล่น158ค่ะเพราะอ้อมนับต้นเป็น1ดอก5ใบ8เกือบมันออก258ถ้าออก158เนี่ยเฮ้ยเกือบได้เป็นเศรษฐีจริงๆนะคะเพื่อนๆโอ้ย เดี๋ยวงวดหน้ามาเพื่อนๆมาติดตามใหม่นะคะอ้อมบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะออกดอกมาเพิ่มอีกค่ะเขาจะมีดอกออกมาเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวมาลุ้นงวดหน้ากันใหม่นะคะห้ามพลาดนะคะบ๊ายบาย อยากอยู่ก็อยู่ไป งั้นน่ะ อยากอยู่ก็อยู่ไปงั้นน่ะ อยากอยู่ก็อยู่ไป